นิทานอีสป เรื่อง กวางกับเพื่อนๆ ณ ทุ่งหญ้ากว้าง กวางน้อยตัวหนึ่ง นอนป่วยอยู่เพียงลำพัง เพื่อนๆของมันรู้ข่าว จึงพากันมาเยี่ยม เมื่อมาถึงก็เห็นบริเวณที่เจ้ากวางอยู่ มีทุ่งหญ้าขึ้นเขียวขจีน่ากินมาก บรรดาเพื่อนๆจึงพากันกินหญ้าในบริเวณนั้นจนหมด เมื่อเจ้ากวางน้อยหายป่วย ก็รู้สึกหิว มันจึงออกไปหาหญ้ากิน แต่แล้วก็ต้องพบกับความว่างเปล่า เจ้าพวกเพื่อนๆต้องกินหญ้าไปหมดแน่ๆ เจ้ากวางน้อยเดินหาหญ้ากินไปจนทั่วทุ่ง แต่ไม่มีอาหารเหลืออยู่เลย ในที่สุดเจ้ากวางน้อยต้องอดอาหารตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้ามีเพื่อนที่หวังแต่จะเอาผลประโยชน์ สู้ไม่มีเสียเลยยังจะดีกว่า